สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่
TiNathan Channel.
ในช่วง TinaAcademy นะคะ วันนี้นะคะเราสองคนก็มีแอปแนะนำนะคะ เป็นแอปในการฝึกพูดภาษากับเจ้าของภาษานะคะ ซึ่งตีน่ารู้สึกแบบว่าเซ็งๆเล็กน้อย ว่าทำไมตัวเองถึงเกิดเร็วเกินไป <laughs> คือแบบว่าถ้าได้เจอแอปนี้นะ ตั้งแต่แบบตอนเล็กๆ ตอนที่ฝึกภาษาอังกฤษตั้งแต่ตอนเล็กๆนะ จะแบบว่าดีเลิศมากเลย ไม่ต้องแบบไปเข้าพวกแอปหาคู่หรืออะไรเงี้ย หรือบางคนอาจจะมีแฟนแล้วอาจจะมีสามีแล้วอะไรเงี้ย แล้วเราอยากจะฝึกภาษา แต่ว่าเราจะไปเข้าแอปหาคู่ เฮ้ย เฮ้ย มันก็ยังไงอยู่ถูกป่ะ um if I wanna learn Japanese, can I go to like dating app on like you know in Japan and stuff like that? No?
No.
No, <laughs> but you know it's a a pretty practical way to practicing um Japanese.
Until somebody actually lives next door and they're lying to you.
<laughs> โอเค see เห็นไหมคะว่ามันมันแบบว่ามันค่อนข้างยากเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในแอปหาคู่เนี่ยบางทีก็จะมีพวกอะไร scammer พวกบางคนที่แบบว่าจะมาอะไรมาหลอกเอาเงินเราหรืออะไรเงี้ยที่ทีน่าเคยทำคลิปเอาไว้อันก่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค วิธีการฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ต้องแบบเราต้องพยายามเอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นใช่ไหม เช่น บางคนถ้ามีเงินหน่อยก็อาจจะมาเรียนเมืองนอกหรืออะไรเงี้ยหรือว่าถ้าใครมีครูต่างชาตินะคะ ที่โรงเรียนก็สามารถคุยกับครูต่างชาติได้ หรือว่าเขียนไดอารี่เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ แต่ว่าเนาะสมัยนี้เนาะเรามีเทคโนโลยีใช่ไหมเราก็ต้องใช้ให้มันมีประโยชน์ แอปแอปนี้นะคะ ชื่อว่าแอป hinative นะคะ เป็นแอปที่สามารถถามคำถาม แล้วก็พูดคุยกับเจ้าของภาษาได้นะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาลองดูกันเลยนะคะ ใครมีโทรศัพท์ก็ใช้โทรศัพท์เนาะอันนี้ตีน่ามี iPad ตีน่าก็ใช้ iPad เนาะ ทีนี้ไอแอปนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งใน iOS ใน Android นะคะ หรือว่าในเว็บเบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย แล้วก็พิมพ์หาไปเลย hinative เย่แล้วเราก็ดาวน์โหลด อันที่มีรูปเหมือนนกฮูก alright เย้แล้วก็มาถึงเข้ามาในแอป hinative แล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องสมัครสมาชิกกันก่อนเลย ซึ่งง่ายมากสามารถใช้ Facebook ก็ได้ ใช้ Twitter ก็ได้ ใช้อีเมลก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยว่าใครมีอะไรนะคะ โอเค let's do sign up with Facebook. Let's do my Facebook. Yeah ทีนี้เราก็ sign up กับ Facebook สมัครสมาชิกกับ Facebook เสร็จแล้วนะคะ โอเค นี่ก็เป็นชื่อตีน่าธรรมดาเลย โอ้ มีคนอืมเอ่อทีน่าทานี T T A N I สมมติว่าตีน่าตั้งชื่อว่าตีน่าตานีนะคะ โอเค ไป um choose native language um เลือกภาษาที่เราใช้นะคะ ตีน่าก็จะเลือกเป็นภาษาไทย แล้วสมมติว่าตีน่าเนี่ยอยากจะเรียนภาษาอังกฤษ How did they know that I wanted to study Japanese? <laughs> Okay, alright, and then next แล้วก็ um, register. Okay.
ก็ next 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 ตรงนี้ก็ next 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 ไปให้หมดเลยนะคะ next ตอนนี้นะคะเราก็จะลองมาถามคำถามเจ้าของภาษาดีกว่านะคะ เพราะว่าไอแอปนี้เนี่ยเราสามารถโพสต์คำถามอะไรก็ได้นะคะ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษถามไปเลยนะคะ แล้วเจ้าของภาษาเนี่ยก็จะมาตอบคำถามให้เรา ทีนี้เราลองมาถามคำถามกันดีกว่า There is a word that is really hard to translate in in Thai. The word is priority. Priority นะคะ
Pry. Make sure you get the R.
Priority
There you go.
ซึ่งคำนี้นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าหาคำแปลได้ยากมากเลยในภาษาไทย ตีน่ารู้ว่ามันแปลว่าอะไรเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าสมมติว่าบางทีเนี่ยเราไปแปลแบบอังกฤษเป็นไทยเงี้ยบางทีมันแปลได้ไม่เหมือนกัน แล้วมันก็แปลมันทำให้เรางง มันทำให้เราเอ๋อหรืออะไรเงี้ยนะคะ คือแบบบางทีนะ มีคนมามาเล่าให้ตีน่าฟังว่าเขาเนี่ยใช้อีเว็บแปลนี่แหละตีน่าไม่บอกชื่อว่าเนาะแล้วทำให้เขาทะเลาะกับฝรั่งไปเลยเพราะว่ามันแปลผิดนะคะ Okay, let's do let's do another one. This one, a lot of Thai girls ask me, what does pick up means? Does it mean like to flirt with somebody? Let, let's see what does pick up mean. เย้มีคนมาตอบแล้ว มีคนมาตอบอ่าแล้วก็มี notification นี้นะคะ ชื่อว่า Landon นะคะ Mister Landon มาตอบคำถามเรา um let's see what does pick up mean? Um drop what what do you say? Drop your pen on the ground, then I'll say I'll pick it up. <laughs> ก็แปลว่าเก็บมันขึ้นมานั่นเอง ถ้าสมมติว่าใครทำปากกาตกนะ เขาก็จะเก็บมันขึ้นมา ก็แปลว่าเก็บนั่นเอง pick up เนี่ยแปลว่าเก็บนะคะ โอเค เรามาลองมาดูอันหนึ่ง priority priority แปลว่า what does priority mean? Priority แปลว่า needs like food and water. Do you do you agree with that?
I mean, like, that's something that you put as a priority, but it's not like the greatest. Like, you're kind of asking for a definition, and that's not a definition.
Like
That's kind of like examples. Okay, so yeah, we got another answer.
okay, let's see if it's better. Priority is how important one thing is to another. In order to survive, someone should make finding food a priority over playing games. Yes,
That's a good one.
yes,
Yay.
yes. Priority นะคะ priority แปลว่าสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่เราจะควรที่จะเอามาทำเอาควรที่จะเอามาวางแบบว่าเป็นเป้าหมายเหนือเหนือสิ่งอื่นใดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เช่นถ้าใครเป็นนักเรียนเนี่ย priority for students, for example.
Priority for students should be studying.
สิ่งสำคัญสำหรับการเป็นนักเรียนก็คือการเรียนนั่นเอง priority ก็คือสิ่งสำคัญนะคะที่ที่มาก่อนที่ควรจะทำก่อนนะคะ แล้วแอปนี้นะคะเราก็ยังสามารถอัดเสียงของเราลงไปนะคะ เพื่อที่จะดูว่าสำเนียงเราเนี่ยดีหรือเปล่าเราพูดชัดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ โอเค um let's say something that a lot of people say it like incorrectly. Comfort, comfortable. Would you understand that?
I mean, yeah, because I know you. But
Yeah, but it doesn't sound natural.
so I was comfortable in the red bed. How about that?
Okay, okay. What what again?
I was comfortable in the red bed.
Okay. I was comfortable in the red bed. <laughs>
All right.
Yep, and then we post. Yay. แล้วแอปนี้นี่สามารถรองรับได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ ภาษานะคะ เรามาลองให้เนตันเนี่ยพูดอะไรเป็นภาษาไทยดูดีกว่านะคะ สมมุติว่าเนตันเนี่ยจะต้องไปเมืองไทย แล้วตีน่าก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้น แล้วมาดูว่าจะมีคนช่วยเนตันในนี้หรือเปล่านะคะ
Where is the bathroom?
Yep, where's the bathroom? Very important. Thai.
Done.
Okay, let's see.
It's funny, native language Thai. How do you say this in Thai?
มีใครมาตอบบ้าง มีคนมาตอบคำถามแล้วนะคะ
ห้องน้ำอยู่ไหนคะครับ
<laughs> Say it to the camera.
ห้องน้ำอยู่ไหนครับ
And let's comment below. Will, would you understand Nathan saying this? What, you like it? You don't even know if it's correct.
Well, I'm assuming it is because you're smiling, so.
โอเค ทีนี้เราลองมาเราลองมาตอบคำถามให้คนอื่นบ้างดีกว่านะคะ แบบว่าช่วยเขาเนาะ How do you say hello in Thai? Um,
สวัสดีครับ
<laughs> you can do it too. Um, just record it, record it. สวัสดี Send it. สำหรับแอปนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีแบบว่า premium version นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าให้เราเนี่ยสามารถดาวน์โหลดฟีเจอร์เจ๋งๆ มาใช้ได้นะคะ How do you say ทำอะไรอยู่ in Thai? You, you say ทำอะไรอยู่
Tom Lai you.
เนี่ยทำอะไรอยู่
Tom Lai you. Yeah.
Because it's supposed to be the native that answer, isn't it?
Yeah.
ทำอะไรอยู่ I hate my voice. <laughs> Ah, wow, we got ten points.
I don't know if that was ten points or it said you congratulations, you replied within ten minutes.
Oh, okay. I thought it got ten points.
It's because they have to say like if they think it's a good answer or not.
It is the best answer you will have ever gotten. Like, you know, nobody can beat that answer. I'm serious.
It's saying like how they wrote it. Does it sound natural? Like does the
ผมกินต่อเนื่องสองชั่วโมง จนถึงผมอิ่ม No, that doesn't sound natural. Oh, am I mean? <laughs> What?
At least explain it. The other four people explained it.
<laughs> Oh, sorry. โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สามารถทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ มีทั้งแบบ iOS แบบ Android แล้วก็ในเว็บเบราว์เซอร์ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ แล้วก็จะมีเจ้าของภาษาเนี่ยสามารถมาตอบคำถามให้เราได้อย่างรวดเร็วทันใจ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ So what do you think about this application so far, you think?
I think it's kind of cool. I feel like it's kind of something that if you already kind of know the language, it's good. But if you have no understanding whatsoever, then it's really hard to use.
Mm-hmm. Mm-hmm. Like if you know the language for a little bit and then you wanna practice, you wanna go out there and speak to the native speakers.
Yeah. I really like the recording thing where you can record how you say it and ask if it sounds normal. You'd actually understand if you're saying it right, and you can be saying it right without sounding right. You know what I mean?
Mm-hmm. True, yeah.
So this is more like speaking to somebody and they have native people
Listen to it.
tell you if it's correct or not.
Mm-hmm. Yeah.
So it allows you, like, if you're going to visit that country, then you're probably going to benefit from using this app.
Mm-hmm. Alright, so thank you so much for watching this video and thank you hinative for um, supporting us. And so we gotta go now and we'll see you guys later. You guys can also follow us on
Instagram, Facebook,
eh, yep, and if you guys like this video, don't forget to click like and subscribe too.
TiNathan Channel.
Why you have to look at me like that?
Like what?
<laughs> You look so weird. So anyway, we gotta go now. We'll see you guys later. Bye.
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it. No, it's my heart, your shit out of your luck. Don't make me tell you again.